สวยงามครับ เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ที่การปักก็บ่ยากนะครับข้ามสองนี่ครับหนึ่งสองยกหนึ่ง ลงทุนถ้วยแจ่วเมียผมเด้อครับเด้อ คันบ่ฮอดหมื่นวิวคลิปนี้นะขาดทุนครับ <laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาแนะนำวิธีสานตุ้มกบ หรือที่บ้านผมเอิ้นว่าตุ้มกะหลอกเอาไว้ดักกบนะครับ อีกจักหน่อยก็สิฮอด หน้าใส่ตุ้มแล้วครับ ให้กบมันตัวใหญ่อีกจักหน่อยสำหรับวิธีการใส่ เป็นจั่งใดจังรอชมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมสิไปใส่ให้เบิ่งนำนะครับ เข้าจริง ถ้าได้ใส่แล้ว จั่งซี้เลยครับ ผมฟันธง คอนเฟิร์มเลยครับว่า เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้ามีกบนะ ถ้าบ่มีกบ <laughs> บ่เข้าคือกันครับผม โอเคครับผมไปเบิ่งครับว่ามีอิหยังแน่ สำหรับตอกที่เฮาสิ ใส่สานนะครับ อย่างแรกครับ ตอกกลมครับ อันนี้บ่ต้องยาวเท่าใดครับ สามปล้องครับ เส้นหนึ่งก็พอนะครับเด้อ แล้วก็ตอกกลมสำหรับสาน ยาวเลยครับ เจ็ดแปดปล้อง ก็สิใช้อยู่ประมาณจัก อย่างหน่อยหกเซนถึงเก้าเซนแล้วแต่ความยาวนะครับ ต่อมาครับ ตอกสานครับ ไม้กลมๆจังซี่ครับ ไว้สำหรับขัดก้นมันครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งต่อไปว่าขัดจังไดเนาะครับเนาะ ตอก ลายตั้ง อันนี้ตอกลายตั้งนี่ครับ เตรียมมาสิบสองเซนยาวสองป่องครับ แต่ว่าหาป่องยาวๆนะครับให้มันได้อย่างหน่อยแปดสิบเซนขึ้น ผมจะแนะนำแต่การเหลาตอก ลายตั้งนะครับ เพราะว่า มันสิมีผล ตอนขึ้นคอ นะครับ กับตอนม้วนปากครับ เนี่ยหมงมันสิยากครับหมงขึ้นคอนี่ แล้วก็ ม้วนปากเนี่ยม้วนกลมนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยสิเน้น เราให้เบิ่งแต่ตอกลายตั้งนะครับเด้อ สำหรับวิธีการเหลานะครับ นี่ครับ เราก็สิเหลาเอาทางนี้ออกก่อนนะครับเนี่ย บ่ต้องเอาออกหลายนะครับ น้อยเดียวครับนะครับ เอาหา เอาช่วง กกมันครับ ช่วงลำหนึ่งที่เราตัดมาช่วงกกนะครับบ่เอาช่วงกลางและช่วงปลายนะครับ ช่วงกกมันนะครับ มันสิหนาเนาะครับนี่ครับแห้งหนาได้เท่าใดแห้งดีนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าท่อนกกมันกับป้องบ่อยากยาวนะครับ หาเลือกเอาที่มันยาวๆเนี่ย ให้ได้ แปดสิบเซน ให้ได้จังซี่นะครับ แล้วที่นี่ เห็นหม่องผมมาร์กไว้บ่ครับ นี่ อันนี้คือผมแบ่งครึ่งนะครับ แล้ววัดมาทางนี้อีกยี่สิบเซน แล้วก็วัดมาทางนี้อีกยี่สิบเซนนะครับ เขาก็สิสวยตรงนี้ครับ นี่สวยจังซี่นะครับ ทางนี้ก็เฮ็ดคือกันนะครับ ครับ ฝั่งนี้ก็มาสวยเห็นบ่ครับ พอได้จังซี่แล้วบัดนี้เนาะครับ เฮาก็สิมาขูดทางจิ๋วออกนะครับเฮาจังมาจักบัดนี้ครับ ที่จักก็บ่ยากนะครับ แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งไปตลอดเลยครับ นี่ครับ ระวังมือหน่อยเด้อครับเด้อ ครับ บ่อ่อนแล้วก็บ่แข็งเกินไปนะครับให้มัน พอดีนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับไปไปเบิ่งวิธีการสานกันครับบัดนี้นะครับสามเส้นเนาะครับ ตรงเฮาแบ่งครึ่งนี่นะครับ เฮาก็สิเอาไว้สามเส้นแล้วก็มาใส่ทางนี้อีกสามเส้นเนาะครับเนาะ มันก็สิเป็นหกเส้นพอดีนะครับ สานไปเลยครับ พยายามเบิ่งให้มันทอกันนะครับเด้อส่วนทางนี้ครับ สองฝั่งนะครับมันทอกันนะครับ บ่ให้มีฝั่งใดยาวฝั่งใดสั้นนะครับ สานก้นห่างๆเนี่ยนะครับ ก้นที่ลายมันได้หลังหน่อยครับ คือให้มันได้สิบสองเซนนี่แหละครับ พอได้จังซี่เลยก็หมุนขึ้นมาจังซี่นะครับ ถ้ามันลื่นหรือมันตูดออกก็เอาน้ำพรมนะครับเด้อ พรมน้ำเนี่ยจักหน่อยนะครับขั้นตอนต่อไปครับ เฮาก็เอาตอกกลมเฮาที่เหลาไว้สามป้องนะครับ กาแบ่งครึ่งแล้วก็บิดครับ บิดให้เป็นจังซี่ครับ เพื่อเฮาจะเอามาสวมเนี่ยครับเฮาสิสานรอบนี้ สานไผ่คีบนะครับคีบไว้บ่ให้มันตูดนะครับ วิธีสานไผ่คีบเอาเสร็จบนนะครับคีบมานี่ครับเห็นไหมครับ คีบนะครับ ทางว่าสิเห็นอยู่แล้วนะครับเนาะ แล้วก็ยกคีบครับ นี่ครับ นี่ครับ คีบเห็นไหม ไผ่คีบครับ เพื่อที่จะจัดนะครับ จัดให้เสร็จมันตรงกันนะครับ ให้มันทอกันไผ่คีบไว้บ่ให้มันเลื่อนนะครับ ฮอดหมกมุมนี่เขาก็สิบิดครับเห็นไหมครับ บิดปุ๊บ ดึงเส้นล่างมานี่ เอาเส้นเทิงลงมาคีบเอาเส้นนี้ครับ ไปเรื่อยครับอันนี้คือเก่าครับคีบ คีบไปน้ำจัดไปน้ำครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับแค่นี้เขาก็จะเอาไม้กลมๆของเรา วัดค่าพอดีนะครับตัด วิธีการคัดครับ นี่ เฮาก็สิมาก่อนะครับบัดนี้ ก่อนจะก่อเฮาดัดก่อนครับ เบิ่งทางนี้นะครับเด้อ เฮาจะเอาทางนี้ลงใส่เข่าจั่งซี้ครับ บ้านผมเอิ้นปุ๊กครับ ค่อยๆดัดนะครับ ดัดนวดมันจักหน่อยครับ นี่ ดัดจั่งซี้นะครับ เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ อย่าดัดแฮงนะครับ มันสิหัก ค่อยๆดัดนะครับ เพราะว่าเราสิปลุก หรือว่าก่อขึ้นนะครับ นี่ มุมมันเนี่ยครับ ยับมาฝั่งนี้ครับ ดัดก่อน พอถ้าก่อขึ้นไปเลยนี่มันสิหักครับ แต่ว่าผู้เขาเจ้าเก่งแล้วเขาเจ้าก็ก่อขึ้นไปเลยคือกันนะครับ นี่ค่อยๆดัดเด้อครับเด้อ ครับ พรมน้ำแหน่จักหน่อยครับ ได้แล้วเราก็สิมาก่อ ทีละสองเส้นนะครับ ตอกสานครับ นี่ เป็นลายคัดจั่งซี้ครับ มุมนี้ก็หา ตอกผูกไว้ครับ แรกครับ หักแบบมุมหม้องนี้จักหน่อยนะครับ หัก แล้วก็สานลายคัดครับ สิยากแหน่จักหน่อยนะครับเด้อ ตอนขึ้นที่แรกนะครับ อันนี้คือกันครับ พอจะหักน้อยๆนะครับ ให้มันเป็นมุมครับ สานลายคัดมาเลยครับ กดลงไปครับ บีบใส่กับเข่าของไว้อย่างนี้ครับ ดึงเส้นแรกก่อนครับ นี่ แล้วก็ดึงเส้นสองครับ อืม เสร็จแล้วครับ แจนี่ก็เฮ็ดคือกันครับ อ๋อ ตรงคอพอดีเลย สานออกมาไว้นะครับ บีบคือเก่าครับนี่ครับ อ๋อ บีบ แป๊บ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  บีบใส่กับของเขาไว้จังซี่ครับ ดึงเส้นแรกครับ แล้วก็ดึงเส้นสองครับ ของผมมันตรงกับคอแล้ว อืม ตรงกับคอก็ระวังหักนะครับ เฮ้ นะครับ ตอกอ่อนขนาดครับ <laughs> ไม้มันอ่อนครับ บ่ได้เผื่อนะครับ แจนี่คือกันครับ อ่านี่ หมูจอดกันแล้วเขาก็ไปเลยครับคือเก่าครับ กดเข้าไปครับ ดึงเส้นแรกเส้นสองสาม พอถึงรอบที่สามครับอันนี้ครับ สิบังคับขึ้นเลยเลยครับบาทนี้ นี่ ครับ กดกดครับ สามเลยครับอันนี้ ดึงเส้นต่อครับดึงพร้อมกันทั้งสองคู่ครับ ก้นห่างในจักหน่อยครับ อันนี้ก็บาแล้วจังแก้ออกครับ เบิดตอกไปคู่หนึ่งครับ เฮากับสีสานขึ้นมาให้มันได้สิบเซนนะครับเดินจากพื้นมาถึงหม่องนี้สิบเซนนะครับ ก็พอนะครับ ที่นี่เฮาสิมาสาน ตอกกลมครับ เฮาใส่สานเท่าละสามเซนนะครับเด้อ
สานแบบไพกลม
มันจังขึ้นคอง่ายเนาะครับเนาะ วิธีการปักก็บ่ยากนะครับ เสียบช่อง เรียงช่องมาเลยครับบ่ต้องเว้นนะครับบ่แม่นไผ่กาวครับ ทีนี้พอได้จังซี่เฮาเสียบจังซี่แล้วนะครับนี่ ช่องละเส้นนะครับ เฮาก็สิเดินเส้นหลังนะครับ ข้ามสองแล้วครับ ยกหนึ่งครับ ข้ามสองลอดหนึ่งหรือว่ายกหนึ่งจังซี่ครับ เส้นที่สอง ข้ามสองยกหนึ่งครับนี่ครับเรียงมาเรื่อยๆเดินเส้นท้ายนะครับมาเรื่อยๆครับ ข้ามสองยกหนึ่งข้ามสองยกหนึ่งนะครับ ข้ามสองนะครับหนึ่งสองยกหนึ่ง นี่ ข้ามสองหนึ่งสองยกหนึ่ง ครับพอครบรอบแล้วเนาะครับ พอครบรอบแล้ว เราก็จะเริ่ม ขึ้นเป็นเขาเรียกว่าคือเถาวัลย์นะครับ สานเกี่ยวขึ้นไปเรื่อยนะครับ กับขามสองยกหนึ่งสานคือเก่าแต่ว่าเราสิเลื่อน ให้ตามันห่างกันไปเรื่อยครับครับ บีบกดเข้าไปนำเลยครับ ทีนี้ เนี่ย บีบกดเข้าไปนำ ความห่างมันนี่ บ่ต้องเอาห่างหลายกล้าว่ามัน กบมันรอดบ่ได้ครับ นี่ครับ นี่ บีบเข้าไปนำดึงเข้าไปนำครับ สามสองยกหนึ่งไปเรื่อยนะครับ ไพ่กลมครับ โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวบัตรขึ้นคอผมจะให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ เฮากะสิสานขึ้นมาจังซี่เลยครับ เอ้ กะว่าพอดีเอาคอเฮากะสิสาน วนรอบอันนี้นะครับ ให้มันติดๆกับตัวนี้ครับบ่ให้มันห่างคือ อ่าพวกนี้ครับเนี่ยติดเพราะว่ากันมันเลื่อนลงมาเนาะครับ บาดนี้เฮาก็จังสิเอาคอครับมาเบิ่งวิธีเอาคอครับ อุปกรณ์ผมแล้วครับ <laughs> ปกติแต่เขาพ่อผมเพิ่นสิเอากะลาบักพร้าวนะครับหรือว่ากระโปงบักพร้าวเฮ็ดนะครับ มันบ่มีครับทุกมื้อนี้เพราะว่าผู้ใดก็ซื้อแต่ <laughs> กะทิแบบเป็นกล่องนะครับ นี่ครับ ลงทุนถ้วยแจ่วเมียผมเด้อครับเด้อ คันบ่ฮอดหมื่นวิวคลิปนี้นะขาดทุนครับ <laughs> จังใดก็ดันๆให้มันได้หมื่นวิวนะครับเด้อคลิปนี้เด้อ ขาดทุนนะครับ <laughs> เอาครับมาเบิ่งวิธีการใส่ครับบัดนี้ครับ เอาเอาใส่เลยครับ เอาเจาะรูหม่องกลางผูกเชือกเนาะครับ แล้วก็สอดลงมาพี่ครับ มาไว้ทางใต้ก้นแล้วก็มัดนะครับ พอได้จังซี่เฮาก็สิสานต่อไปเลยนะครับ อันนี้ผมสิสานห่างเด้อครับไผสิสานติดแบบตัวเทิงนี่ก็ได้ครับ ผมย่านตอกบ่พอครับผมเลยสานห่างกันมานี่ครับ มาถึงหม่องนี้เฮาสานนะครับสองนิ้วมือนี่ครับพอดีครับ เวลาเฮาม้วนปากเข้าไปมันก็สิพอดีเนาะครับเนาะ วิธีม้วนนะครับ ให้เฮาเอาตอกกันนี่ครับปลายตอกนี่ครับ วัดเบิ่งครับ เนี่ย หนึ่ง สองสองแล้วบีบไว้ นี่ครับวิธีม้วนนะครับ ปั๊บนี่ หนึ่ง เส้นที่สอง ครับ สาม เบิ่งผ่านกล้องครับ แล้วก็สี่ครับ มาเอาเส้นแรกเลยครับม้วนคืนจั่งซี้ครับ วิธีม้วนกลมครับ ถ้าไพ่คัดปีกไก่ก็ได้อยู่แล้วเด้อครับแต่ว่ามัน บ่ค่อยแข็งแรงครับ จั่งซี้นะครับเราก็สิมาขัดกับตัวนี้นะครับนี่ เราก็สิตัดเลย เลยเส้นนี้มาจักหน่อย นี่เห็นบ่ นี่ ขัดกับตัวนี้ครับ นี่เห็นบ่ ทีนี้เอาเส้นนี้ครับอันนี้ นี่ เส้นหนึ่ง แล้วก็กลับมาเอาเส้นหลังครับอันนี้ นี่ครับ พยายามบิดให้มันโค้งให้สวยงามนะครับ มาลงนี่ครับ มาลงหมุมเส้นนี้นะ นี่ เห็นบ่ครับ มาลงหมุมเส้นนี้แล้วเราก็สิขัดกับเส้นนี้ครับ มันยาวก็ตัดออก ถ้ามันสั้นเนี่ยครับมันสิม้วนกลมบ่ได้ครับฉะนั้นถ้าได้ตอก อ่าลายตั้งยาวๆนี่ สิดีมากครับ ประมาณกับเส้นนี้ครับ นี่ กลับมาเอาเส้นหลังบัดนี้ครับ พยายามให้มันม้วนงามๆครับ คือเก่าครับ คัดกับเส้นนี้เราก็ตัดมันยาวพอครับนี่ ไปเรื่อยๆเนาะครับบัดนี้ บัดพูนบัดจบเส้นสุดท้ายจั่งสิให้เบิ่งครับ มาถึงช่วง สำคัญเนาะครับ เอาตัวนี้เส้นนี้นะครับเขาก็เส้นหลังคือเก่านะครับ เน็บครับ เน็บเข้าช่องนี้ครับ นวดนวดนะครับย่านมันหักครับนวดมันโค้งๆเลย นี่ครับ เน็บเข้าช่องนี้ นี่เส้นนี้นะครับเส้นสุดท้ายนะครับปึ๊บนี่ครับ เราก็สิสอดเข้านี้เลยครับเห็นไหม นี่ นี่ครับ นี่ บัดนี้เราก็สิมาเอาทางพี่นะครับ ม้วนพี่ขึ้นมาครับ สอดเข้าช่องเดียวกันกับตัวนี้นะครับ นี่ครับ มันตอกเรือสั่นครับ มันอยากเฮ็ดยากเนาะครับ นี่ ทีนี้เราก็นวด นวด ย่านมันหักครับ สอดเข้าไปในนี้ครับ ปึ๊บ เห็นบ่ครับ หักแล้วนะ ตอกสั้น นวดยากครับ มันเหลือสั้นครับ เอาตัวหลังต่อครับ อันนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นวดอีกคือเก่าครับ ปึ๊บ หัก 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 นี่ เส้นนี้บัดนี้ครับ ไล่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้เราบอนในทางหน้านะครับ สอดเข้าหม้องนี้นะครับ หม้องที่เราขัดนะครับ เราก็สิขัด พยายามดัดให้มันโค้งๆครับ อย่าให้มันหักครับ ที่หักนะครับ นี่ นี่ครับ เหลือเส้นสุดท้ายครับ นี่ม้วนมานี่ครับ เห็นช่องนะบ่ครับ ช่องที่เราสอด เส้นเมื่อกี้นะครับ สอดขึ้นเทิงนี่ครับ นี่ โอ้ย เบิ่งผ่านกล้องนะครับ ดึงคืนมาจากหน่อยครับ เพื่อที่เราสิมาสอดเข้าช่องนี้ได้ครับ นี่ แล้วครับอันนี้ครับ สวยงามครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดงาเนาะครับ รวมถึงการเฮ็ดฝาปิดนำเนาะครับเนาะ คือเก่าครับ ถ้าบ่เข้าใจหรือสงสัยแนวใดก็เม้นมาใต้คลิปคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คือสิขอจบแค่นี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ แต่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ตาต๋องนะครับเด้อ รับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ